ไว้ใจประชาชนบ้างเหมือนที่ท่านไว้ใจเผด็จการให้ครองอำนาจมานานขนาดนี้ ไม่เป็นไรครับต่อให้เราล้างป้ายรัฐสภาไม่ได้แต่แผ่นดินไทยก็เปื้อนไปด้วยรอยเผด็จการอยู่แล้ว
น้ำมาไหนเอาน้ำหน่อยใครไปเอาน้ำฝั่งนู้นน้ำนู่นน้ำอะไรอีกไหม เอาอะไรลูก น้ำเปล่าเหรอ
เช็คกินแน่ ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมาล้างสภากันเป็นพิธีเป็นน้ำจิ้มนะคะแต่ว่าวันล้างสภาจริงๆเนี่ยล้างให้เผด็จการออกไปจริงๆเนี่ยอยู่ที่วันเลือกตั้งค่ะสภาจะสะอาดเนี่ยพูดตรงๆว่ามันขึ้นอยู่กับปากกาของทุกๆคนนะคะที่จะเข้าไปกาเลือกพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเพื่อให้เข้ามาทำงานในสภาแทนพรรคเผด็จการค่ะ
การต่อสู้ยังไม่จบยุบสภายังไม่ใช่ตัวเลือกสุดท้ายสิ่งที่เราต้องทำคือเลือกตั้งเลือกฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้มากที่สุดมากจนพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์ไม่ได้กลับมาอีกใช่ไหมพี่น้อง
ใช่
เราไม่ยอมให้สองคนนี้มาพากอนาคตพวกเราไปอีกแล้ว เราไม่ยอมให้สองคนนี้มาทำให้ลูกหลานเราต้องเป็นหนี้อีกแล้วใช่ไหมพี่น้อง
ใช่
เพราะฉะนั้นเลือกตั้งเราต้องเลือกพวกเราฝ่ายประชาธิปไตยเท่านั้นขอบคุณครับ
วันนี้เป็นวันเกิดมึงต้องเป็นวันตายของมึงตาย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  อย่าจองล้างจองผลาญตลอดชาติจังไร เนี่ยทำให้กูยากจนข้นแค้นลำบากมา8-9 ปี หาแดกทรมานทรกรรม ก็กู้หนี้ยืมสินเขาเนี่ยว่ามึงเนี่ยจังไรไปใส่ว่าไป